งานนี้มีเฮ Hey My Job วันนี้พบกับสองคนสู้งานที่มีหน้าที่สร้างสีสันของการแสดงบนเวทีด้วยลีลาภาษากายที่พลิ้วไหวประกอบไปกับเสียงเพลงงานไหนมีดนตรีมีนักร้องควรต้องมีพวกเขามาช่วยเติมบรรยากาศและความสนุกสนานตระการตาให้กับคุณผู้ชมและอาชีพที่เราอยากเชิดชูในวันนี้ก็คืออาชีพแดนเซอร์นั่นเองครับ เมื่อสองนักเต้นรุ่นใหม่สายพลังมาผนึกกำลังกับดาราที่มาร่วมทีมเพื่อร่วมฝ่าด่านงานในแต่ละงานความสนุกสนานเฮฮาจึงออกมาแบบนี้ครับ
ลำไยไหทองแค
ลำไยไหทองแดง
เจนเจนนี่ได้ชื่นถ้าสดหมด
เจนหมดได้ชื่นหมดสดชื่น
อะไร
เจนหมดสดชื่นถ้าสดชื่นหมด
ไม่ใช่เริ่มค่ะไป มา เร็ว เร็ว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  เร็ว
ทำไมชุดน้องชายผมมันเปลี่ยนยาก
งานใครจะดีกว่าได้เป็นผู้ชนะเข้าไปลุ้นทองคำในวันนี้เชิญพบกับพิธีกรสาวสายแฮปปี้เป็กกี้ศรีธัญญา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะนี่คือรายการเกมโชว์สายฮาที่เชิดชูคนสู้งานทุกสาขาอาชีพงานที่คุณทุ่มเทอาจทำให้คุณมีเฮได้ในงานนี้มีเฮ Hey My job รายการของเราค่ะเป็นรายการที่เปิดโอกาสให้คนสู้งานค่ะงานดีฝีมือดีในสาขาอาชีพเดียวกันได้มาประลองความเชี่ยวชาญค่ะมาแข่งขันบนเวทีของเราใครสามารถสอบผ่านในแต่ละงานงานในแต่ละรอบจนมีคะแนนสะสมมากกว่านะคะจะได้เข้าไปลุ้นรับรางวัลในรอบมีเฮหรือมีฮาถ้าคุณเจ๋งพอดวงดีพอรับทองกลับบ้านไปเลย และแน่นอนค่ะวันนี้ค่ะเรามีสาขาอาชีพที่เราอยากเชิดชูนั่นคืออาชีพของแดนเซอร์แดน เออและที่สำคัญต้องมีนักร้องคู่ใจดีๆด้วยวันนี้ค่ะเราเลยมีนักร้องซุปเปอร์สตาร์นะคะเรียกได้ว่าผ่านแดนเซอร์มานักต่อนักแล้วโดยเฉพาะท่านผู้ชายนะคะวันนี้ค่ะพบกับพวกเขาทั้งสองคนเลยค่ะคุณแซ็คชุมแพและคุณริวอาจาริยา คำว่าเคยผ่านแดนเซอร์มานักต่อนักแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงคะ
สามสี่คนเองครับผม
อุ้ย ไม่ใช่อย่างนั้นสิ
ไม่มี ผมไม่รับแดนเซอร์ผู้หญิงครับผม
อ้าวทำไมอะคะ
รับแต่แดนเซอร์ผู้ชาย
ไม่เอาไม่เอาครับผม
คุณคะเดี๋ยว
คือวงของผมไม่มีแดนเซอร์
เอาไม่มีแดนเซอร์
อ๋อ
ใช่ครับผมเต้นเองร้องเองครับผม
อุ้ย
อ๋อ
นักเลงพอครับ
สุดยอดเลย
โอ้
ครับผม
อ่ะแล้วฝั่งของฝั่งหลิวล่ะหลิวก็ต้องใช้แดนเซอร์
เดี๋ยวใช้แดนเซอร์ค่ะ
สมัยก่อนมากสุดเลยเคยใช้แดนเซอร์กี่ชีวิต
แปดแปด
คุณนี่คือไม่ต้องจ้างแดนเซอร์เลยเพราะว่าคุณถนัดทางด้านการเต้นถนัดไหมคุณแซค
ก็เอานะฟรีสไตล์ครับผม
ฟรีสไตล์อะไรก็ได้
ใช่ครับผมครับผมดนตรีแบบไหนมาผมเต้นได้หมดครับ
ฟรีสไตล์นะ อ่าโชว์หน่อย
อ่ะสุดยอด
ไป บ้า เฮ้ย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 
เออเออ เออ ไม่ไม่ได้ดิเขาชาร์จอยู่เอา
สันนิบาตกิน
อ่าคุณหลิวหลิวเนี่ยแต่ละท่าพี่เป๊กเห็นเพลงของหลิวอ่ะจะต้องมีท่าแบบคอนเซปต์มีอะไรแบบเนี้ยวันนี้โชว์สักหนึ่งคอนเซปต์ให้เป๊กดูหน่อยได้ไหม
หวาน คอนเซปต์ ค่ะ ได้ค่ะเอาเป็นสับปะรดก็ได
ได้เลยอ่ะขอโชว์หนึ่ง
้
skill ค่ะดนตรีมา ว้า
หมุนหน่อย
เฮ้ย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 เลี้ยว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 
ยิ่งเต้นยิ่งงอนครับผม
ทำไมฮะ
อะไรอ่ะ
ขนตา
แต่คุณไม่ได้มองขนตาหรอกดิฉันเห็นโอ้ หลิวของนี้เขาเอวหวาน
ค่ะ ค่ะ
หลิวเอวเปรี้ยวมาก วันนี้แดนเซอร์ที่จะมาเนี่ยอาชีพแดนเซอร์เนี่ยเขาต้องลำบากใจแน่ๆเลยเพราะว่าศิลปินของเขาเนี่ยที่จะได้จับคู่กันวันนี้ก็คือเป็นสายเต้นเหมือนกันแต่ว่าก่อนจะพบตัวจริงเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเขาก่อนไหม
ค่ะ
ครับ
ว่าเรื่องราวของเขาเป็นยังไงเขาเต้นให้ใครมาบ้างและทำไมเขาถึงมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับอาชีพแดนเซอร์อ่ะไปดู วี ที อาร์ กันจ้ามา
ชื่อหมูหยองครับ อายุ สิบหก ปี เป็นแดนเซอร์ประจำวงหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ครับ ผมเป็นคนชอบเต้นแล้วก็ชอบฟ้อนครับ ชอบในเพลงเร็วมากกว่าครับ ผมเป็นคนเต้นแรงครับ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับ <laughs> ก็เพราะเพื่อให้เขาสนุกไปด้วยครับ ให้อยู่กับเราแบบจนถึงเต้ยลา ผมเคยเต้นนานสุดก็ สามทุ่มจนถึงหกโมงเช้าครับ แต่ถ้าแถวกรุงเทพก็เริ่มตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงตีหนึ่งตีสองอย่างนี้ครับ มันก็เหนื่อยครับ แต่ก็ เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งครับ มีความสุขทุกครั้งครับที่ได้เต้นครับ
ชื่อสิริพรนะคะนามสกุลอู่ขายค่ะ ชื่อเล่นชื่อเจมค่ะ แต่ว่าเพื่อนจะชอบเรียกว่าเจมปลาทูค่ะ เพราะว่าชอบกินปลาทู เป็นแดนเซอร์มาประมาณแปดปีแล้วค่ะพี่ เคยเป็นแดนเซอร์ให้กับพี่จินตลาภูลาภพี่ฝนธนสุนทรนะคะ แล้วก็พี่เอชยามิชัย เอิ้นขวัญวรัญญาค่ะ แล้วก็ประจำให้กับพี่เป็กกี้ศรีธัญญาด้วยค่ะ หนูเป็นคนที่ชอบเต้นตลกตลก เวลาแบบเต้นโจ๊ะโจ๊ะแบบมันๆเพื่อนจะชอบเอ้าเอ้าเอ้าเต้นแบบเอวเอวให้เราเต้นแบบบ้าๆบอๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะสายสวยไม่ได้ <laughs> ไม่ค่อยได้ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็เป็นจะเป็นลำไทยค่ะนาฏศิลป์ไทย สามารถแบบว่ามีท่ารำที่แบบว่าเป็นภาษาเกี่ยวกับนาฏศิลป์แล้วเข้ากับเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถรำได้ ค่ะสำหรับการเต้นนะคะ ไม่จำเป็นต้องว่าเป็นแดนเซอร์ก็ได้ เป็นการออกกำลังกายก็ได้ หรือว่าเป็นการผ่อนคลายก็ได้ค่ะ
ขอเชิญพบกับน้องหมูหยองจากระเบียบวาทศิลป์และคุณเจมส์ปาทู สวัสดีค่ะ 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 อะไรฮะ
พอแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวคุยเรื่องอาชีพกันก่อน แน่นอนแดนเซอร์ก็ต้องถนัดการเต้น เต้นมากี่ปีคะหมูหยอง
ปีแรกครับ
ปีแรก ปีนี้น้องอายุเท่าไหร่
ครับ สิบหกปีครับ
สิบหกเอง
ตัวใหญ่มาก
มีใครส่งเรียนหรือยัง
ยังครับ
โอ้ย เห็นบอกแฟนคลับเยอะมาก คือคนเนี่ยไม่ดูนักร้องเลย ดูหมูหยองอย่างเดียวเลยอะ มีได้ติ๊บได้อะไรไหมเคยได้ติ๊บมากสุดเท่าไหร่ มีเคยนับไหมครับ
หมื่นกว่าบาทนิดๆนะ
โอ้ มาทางฝั่งคุณเจมมั่ง เต้นมากี่ปีคะ
ประมาณแปดปีค่ะ
ไม่คิดจะหยุดบ้างเหรอคะ
ก็หยุดมาจะสองปีแล้วค่ะ ช่วงโควิดนะคะ
<laughs> ทำไมเจมถึงมาเป็นแดนเซอร์ได้
คนขาดค่ะ
เดี๋ยวนะ คนที่เขามาเป็นแดนเซอร์เขาก็ต้องแบบมีความมุ่งมั่นตั้งใจไปเรียน อันนี้เรามาเป็นแดนเซอร์เพราะคนขาด
คนขาดแล้วแบบเขาโทรมาตามว่า วันนี้ว่างไหมไปเต้นให้ศิลปินคนนี้ ซ้อมเลยแล้วไปเย็นนี้เลย
วันนั้นความผิดพลาดเป็นไงมั่ง เป๊ะ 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 เป๊ะ
เป๊ะเลยค่ะ
เละตุ้มเป๊ะอย่างเงี้ยเหรอ
เป๊ะเป๊ะ
ศิลปินผู้โชคดีคนนั้นที่เต้นครั้งแรกคือใครคะ
เอ่ออักษรย่อเป็กกี้ศรีธัญญา
งั้นคุยไป คุยให้หมูหยองเขาฟังว่าการที่เต้นกับพี่เคยได้ทิปมากสุดได้เท่าไหร่
ห้าหมื่นค่ะ
เฮ้ย
แบ่งทั้งวง
พี่แบ่งเจมเท่าไหร่
สองร้อยค่ะ
เจมเนี่ยมีวิธีเรียกทิปยังไงบ้าง
อืม
ก่อนอื่นเราต้องจิก เปิดเผยรูปร่างเราสักนิดนึง
อ่าเขาเริ่มควักแล้วเขาเริ่มควักแล้ว เสียควักแล้วเสีย
ผมอัดอั้นมา
หมูหยองฮะเต้นยั่วติปซอเขาหน่อยดนตรีมา เต้น เฮ้ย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  เฮ้ย
ทนไม่ไหว
คุณผู้ชมนี่แค่น้ำจิ้มนะคะยังสนุกสนานขนาดนี้เป๊กบอกได้เลยว่าทักษะการแดนของพวกเขายังมีกว่านี้อีกเยอะค่ะ ช่วงเชิดชูคนสู้งานสนับสนุนโดยกุลิโกะป๊อกกี้
หลังจากได้เห็นลีลาการเต้นของสองคนสู้งานในสไตล์ที่พวกเขาถนัดกันไปแล้ว คราวนี้เรามาลองให้ทั้งคู่มาโชว์ทักษะความสามารถและความเชี่ยวชาญในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันครับ ลองมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าทั้งคุณหมูหยองและคุณปลาทูต้องมาเต้นเป็นแดนเซอร์ให้กับคุณแซคและคุณหลิว แบบไม่ทันตั้งตัวว่าจะถูกนักร้องทั้งสองคนแกล้ง มาดูกันว่าคนสู้งานทั้งสองคนจะแก้ปัญหาเพื่อเอาตัวรอดกันอีท่าไหนครับ <laughs>
เราจะให้พี่ๆดารานะคะพี่ๆผู้ช่วยทางด้านการงานเนี่ยโชว์ skill โชว์ทักษะของตัวเองก่อน
มาสายเอวกัน
โอ้ย
ยังนะครับ
ขอดูได้ไหม
เดี๋ยวเต้นกับเพลงนี้ก็แล้วกันครับกับเพลงสายเอวก็แล้วกันครับทีละ
ได้ค่ะ
step ก็แล้วกัน
อ่ะได้ค่ะได้ค่ะ
โอเค
มาสายเอวกันเถอะครับ อยากสายงามแล้วโยกขวา จะเด้าไปข้างหน้าหรือจะเด้งหลัง
โอ้โห
แยกซ้ายแยกขวาก็ได้เลย
<laughs> งั้นหมูหยองเดี๋ยวให้พี่แซคร้องแล้วหมูหยองเต้นท่าที่พี่แซคเต้นเมื่อกี้
ได้ครับ
นะ
อืม
เชิญพี่แซคค่ะ
มาสายเอวกันเถอะโอ้โหตีไปเลยเว้ย
อ้า
อยากสายงามแล้วโยกขวา จะเด้าไปข้างหน้าหรือจะเด้งหลังอยากใจจะขวาก็ได้เลยมาใส่เอวกันนะครับอยากใจจะใจก็ใจก็ใจมาใส่เอวกันนะครับ
เดี๋ยวนะคุณแซคอันนี้คุณแกล้งเขาหรือคุณแกล้งตัวเอง
แค่ตัวเอง
อันนี้ถือว่าอ่ะคุณเป็นไง
โอ้ถือว่าผ่านเลยครับ
ผ่านไหมคุณหลิวอยากได้ไหมอย่างนี้อยากได้ไหม
อยากได้เลยค่ะ
อ้าวต้องต่อสู้กันก่อนเดี๋ยวให้ดูน้องเจมก่อนแต่ว่าคุณหลิวต้องเป็นต้นฉบับให้น้องไหนขอคุณหลิวจะโชว์เพลงอะไร
อ๋อ ได้ค่ะ สับปะรดละกันค่ะ
จำท่าด้วยนะจำท่าด้วยนะ
โอเคค่ะ
มีตารอตัวมีหัวตาลายเรื่องอ้อยเดินใจหน้าไหนหน้ามองอันหน้าหลังหน้าชิมจิ้มเลยจิ้มเลยสับปะรดกินก็จิ้มเออไม่กินก็จิ้มเออกินก็จิ้มไม่กินก็จิ้มเออ
คุณคุณ
ค่ะ
แดนเซอร์ต้องใช้เวลาแปดปีกว่าจะแกะท่านี้ได้ มันเยอะไปหมดเลยมันท่าอะไรเยอะแยะ
นึกว่านี้ เอางี้ละกันเอาเอาแค่เอาแค่ท่านี้แต่ว่าหลิวร้อง
อ่ะ
เมตารอบอย่างนี้นะเนาะจะได้ง่ายๆนะคะ
อ่า โอเค
ก็ทำไมไม่เต้นง่ายๆตั้งแต่แรกอะคะ
ดีไหม เออ
พร้อมไหมคะ
ตามนี้ค่ะตามนี้
พร้อมเชิญค่ะ
จิ้มเลย
อย่าเพิ่งจิ้ม
ยัง อย่าเพิ่ง
เอาตรงอื่นก่อน เอะอาจจะจิ้มเลย
ทนไม่ไหวเลยอยากจิ้มอย่างเดียวเลยตอนนี้
อ่า
หนึ่งสองสามเมตารอบตัวมีหัวตาลายเหลืองไอโดนใจนั่นไหนน้ำมองอันนั้นลองน่าชิมชอบกินชอบกินสับปะรดเมตารอบตัวมีหัวเป็นหนกจะช่วยไปไปแล้วไข่ไม่ได้ไม่เอา
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเหมือนใครกอเทปอะเหมือนใครกอเทปแล้วเต้นเร็วแล้วฝั่งนี้ไม่ช่วยอะไรเลยยืนจิ้มอย่างเดียวจิ้มเลยจะเอาตัวนี้เลยเอาล่ะได้เวลาจับคู่ค่ะงั้นเราจะให้พี่ๆดาราเลือกน้องก่อน
ครับผมจิ้มเลยได้ไหมครับผมเนี่ยจิ้มเอาตัวนี้ครับ
ได้สิ
ครับ
มาเลยมาจิ้มเอา
เนี่ย
เอาอ่า แล้วคุณหลิวอะคุณหลิวอะแย่งไหมหรือว่า
หรือหรือต้องหมูหยองไม่ไม่แย่งค่ะหรือชอบเด็กสิบหก
อยากได้แดนเซอร์ผู้หญิงครับ
เอางี้ถามความสมัครใจก่อนอยากอยู่กับใครวันนี้มาอยากอยู่กับใครอยากอยู่กับพี่แซค
พี่แซคครับ
อ้าว
เห็นไหม เออคุณอ่ะคุณไม่จิ้มผม
แล้วพี่เจมมามาวันนี้อยากอยู่กับใคร
หมูหยอง
อยากอยู่กับหลิวค่ะ
อยากอยู่กับน้องหลิว งั้น
สุดท้ายผมโดนหมูหยองทิ่มเลยเห็นไหม
คุณคะ อย่าหาว่าอย่างนี้เชิญทั้งคู่ ค่ะ เฮ้ยสลับคู่เลยค่ะ ทุกทีมเข้าประจำที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะต้องขอบคุณท่านผู้สนับสนุนใจดีด้วยค่ะ Baby Love บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆ Ford ผลิตภัณฑ์ Starwell ไวตามิลและผู้ใหญ่ใจดีอีกหกแผ่นป้ายค่ะ คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวตอนนี้พักสักครู่ค่ะแต่ช่วงหน้าบอกได้เลยว่างานที่เราจะจ่ายให้ทำนะคะรับรองว่าเวทีจะลุกเป็นไฟค่ะ ลำไยไหทองแค
ลำไยไหทองแดง
เด้อลำเพลินวงสะออน
ลำเพลินวงศการ
เออ
ลำเพลินวงศกร
ถูกเจนนี่ได้ชื่นถ้าสดหมด
เจนหมดได้ชื่นหมดสดชื่น
อะไร
เจนหมดสดชื่นถ้าสดชื่นหมด
ไม่ใช่